กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคืออะไรคะพี่
ภารกิจหน่วยของเรานั่นเองค่ะ จะไปที่ไหนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวรอรับชมรับฟังนะคะ
ค่ะ
หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดผสมเทียมออกให้บริการผสมเทียมกับโคของนายวันชัย ทับทิมไทย โดยใช้น้ำเชื้อพ่อโคอเมริกันบราห์มันเทา ณ บ้านนางั่ว หมู่ที่ 9 ตำบลนางั่ว อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ 5 สำนักงานทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จัดเจ้าหน้าที่ผสมเทียมของหน่วยออกบริการผสมเทียมให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคและติดตามโคเกิดใหม่จำนวน 13 ตัว ในพื้นที่ตำบลตรานี อำเภอปราสาท และตำบลสวาย อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ กองสนับสนุนและขยายพันธุ์สัตว์สำนักงานทหารพัฒนา โดยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จัดเจ้าหน้าที่ผสมเทียมลงพื้นที่ผสมเทียมโคกระบือให้แก่ราษฎรจำนวน 2 ราย เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มส่งเสริมอาชีพให้กับเกษตรกรและยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะ ในหมู่ที่ 12 บ้านเนินกระบก ตำบลท่าตะเกียบ อำเภอท่าตะเกียบ และหมู่ที่ 22 บ้านเนินสว่างพัฒนา ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะโควิดยังไม่หายนะคะ ควรรักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะ
ค่ะ อยู่ตรงจุดไหนอย่างไรขอให้มีความสุขตลอดทั้งวันนะคะ เราทั้งคู่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ